บูม
เฮ้ย
บูมแคปบูมแคปบูมบูมแคปสเต็ป
ตามหัว
เอ้
ใจปะใจปะ
ใจเยอะ
ใจปะใจปะ
ใจเยอะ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 
เออ
น้องทอง
นี่ผู้ชนะได้หยังไปเนาะ
ได้หัวใจแล้วก็
ได้
เคลียร์ครอบครัวดีๆด้วยอ้าย
ได้เซรั่มรักษาสิวไปแต่ว่าตัวนี้เป็นกันแดดเออโดยเราไอสีอ่ากลุ่มสกินแค่เดี๋ยวยงไข่ทั้งเสร็จเลย
ขอบใจบ่ โดย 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 อ่าเก่งหลายเก่งหลายเก่งหลาย
อันนี้กะ
แม่
คนมันรอที่ไหนนะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่ทุกคน
เออ
ปกติจะได้อันเดียวเด้
อ่
บอก
แล้วอันนี้ให้ทั้งใจ
า เออ
แน่
ได้ครีมเบอร์ป่าพร้อมได้
โอเคขอบคุณครับ
โดย
ตัวนี้ขายดีแห้งเซรั่มไฮยาเป็นสี
อืม เออ
โดยโดย
ไปเลย แล้วก็สบู่สบู่พร้อม
โดยโอ
เดี๋ยวให้ทีมงานจัดให้หนึ่งเซต้ให้ผู้บ่าวรอๆเอาไปใส่เพื่อมัดใจเฮ้า
อืม
เออ
ขอบใจเด้
เด้
เอ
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 นั่น
เอ้า
เดี๋ยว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 
หัวใจหล่นบนขอบเอีย
เฮ้
เฮ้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 
เอียง
อ่ะ
สวัสสวัสสวัส